สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ลัคนาราศีธนู รอฟังกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย มาแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วเนี่ย อยู่ในลัคนาราศีธนู มาฟังกันค่ะ นางฟ้าพยากรณ์จะเริ่มทำนายเรื่องอะไรดีเอ่ย เพราะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะ เอาเรื่องความรักไหม เริ่มต้นกันที่ความรักค่ะ คนโสด คุณจะมีความรักเข้ามานะ อาจจะมาในรูปแบบของการทำงานค่ะ เพื่อนร่วมงาน คนที่คุยๆกันอยู่เนี่ย ก็จะเกิดการมั่นหมายเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ดีใจอ่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ปกติดีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง ลองหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ เงินที่เคยติดๆขัดๆ ตอนนี้คุณมีทางออกแล้ว คุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ลองไหว้พระขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดูค่ะ รวมถึงนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะ จะหนุนนำโชคชะตาการเงินได้เป็นอย่างดีอีกด้วย มาดูในเรื่องของการงานค่ะ การงานของคุณนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนมากค่ะ อะไรที่เคยติดติดขัดขัดนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะ แล้วคุณจะมีคนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าๆหรือคู่ค้าเก่าๆ ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แถมคุณเนี่ยจะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้รับการโปรโมทให้มีชื่อเสียงอีกด้วยนะคะ โอ้โห ในหน้าที่การงานนี่โดดเด่นมากๆ โชคดีมีเงินก้อนใหญ่อีกด้วย แต่คุณต้องระวังนะ เรื่องที่ต้องระวังมากๆก็คือ ระวังในเรื่องของลูกน้องคุณค่ะ คนที่มีอายุน้อยกว่า โดยเฉพาะเพศเดียวกันนะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้คุณค่ะ ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ภาพรวมแล้วเนี่ย ข้อดีมีมากกว่าข้อเสียนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนนะคะ โชคดี มีเงินมีทองใช้นะคะ วันนี้นางฟ้าพยากรณ์ต้องขอลาไปก่อน เอ๊ะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กด Like แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ จากนางฟ้าพยากรณ์ค่ะ